จะอ่านเองหรือติวดี
โอ้หนังสือมีเป็นล้านเล่มในอินเทอร์เน็ตสำนักพิมพ์ของฝรั่งก็มีเป็นสิบอัน
ความยากง่ายไม่เหมือนของจริงเออ
ไม่เหมือนแล้วบางอันก็คือยากเวอร์
เขาว่าอะไรดีเราก็แบบลองทำดูลองมาทุกวิธีเลยบางทีหาวิธีที่ถูกต้องเองมันใช้เวลาเป็นปีอะ
ทำทำ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่มินพี่มิวมาในหัวข้ออ่านเองหรือติวดี
อืมซึ่งอาจจะเป็นคำถามที่หลายๆคนชอบถามหรือว่าคิดอยู่ในใจเออ
อืม
จริงๆแล้วพี่มินคิดว่าไงคะ
อันนี้พูดสั้นๆพี่เชียร์ทั้งคู่เลยต้องทำไปประกอบกันเพราะว่าแต่ละอย่างมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างและส่วนตัวที่ประสบการณ์ทำมาก็ทำมาทั้งคู่อ่ะอืม
อืม อืม จริงๆมันอาจจะแล้วแต่วิชาด้วยนะว่าเราวิชานี้อ่านเองได้แต่วิชานี้ต้องหาคนติวอะ
อืม เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นคลิปที่จะมาวิเคราะห์ให้น้องๆลองคิดดูว่าอันไหนถูกไม่ถูกอันไหนมันเข้ากับเราไม่เข้ากับเรา
อืม
อ่าจะได้ช่วยในการตัดสินใจว่า
ข้อดีข้อเสียของแต่ละแบบเออแล้วคนแบบไหนเหมาะที่จะอ่านเองหรือว่าติวดี
เรา เหมาะกับแบบไหน อืม หรือว่าถ้าใครที่เลือกทำทั้งคู่ก็จะได้รู้ว่าแล้วมันต้องทำแบบไหนอ่ะถึงจะได้ประโยชน์สูงสุดอ่ะ
มาดูที่การอ่านเองก่อนละกันสมมุติว่าฉันอยากจะพึ่งตัวเองหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
มา อ่านเองก่อนบ้าง ข้อดีที่ใหญ่หลวงที่สุดของการอ่านเองก็คือมันประหยัด <laughs> ถามว่ามันเหมาะกับใครดีกว่าอืม
ไม่เสียตังค์ฟรี เหมาะกับใคร
พี่ทั้งคู่ก็เห็นตรงกันเนาะว่าคนที่อ่านเองแล้วได้ประโยชน์สูงสุดมันจะเป็นคนที่อาจจะแบบพื้นฐานประมาณนึงไม่ได้อ่อนแบบเปรี้ย
ต้องมี
<laughs> เรียดิน
อันนี้มันก็คือต้องดูแล้วแต่วิชาเนาะเพราะว่าวิชานี้น้องอาจจะพื้นโอเคอ่านเองได้
เออเออ เหมือนอย่างพี่ถ้าแบบไม่เก่งเลขเลยแล้วอ่านเลขเองมันจะทรมานมากจนน่าจะเสียกำลังใจและเลิกไปเลยถ้าเป็นพี่นะอืมแต่ว่าถ้าอังกฤษอะพี่ว่าพี่อ่านเองอยู่แล้วเพราะพี่พื้นฐานดีอยู่แล้วอืมซึ่งพี่ก็เลยมองว่าข้อดีของการอ่านเองหรือ
อืม อืม อืม
explore เองมันมีอยู่นะคือเราได้รู้จักตัวเองได้ลองผิดลองถูกแต่มันเสียเวลามากเลย
เออการการจะลองผิดลองถูกได้คือน้องต้องมีเวลาที่ค่อนข้างเยอะในระดับหนึ่ง
คือ อืม ถ้าอ่านเองตอนม.ปลายก็จะเป็นเรื่องของแบบท่องศัพท์เองเยอะมากอืมลองมาทุกวิธีเลยแล้ว
อืม อืม
ตอนเด็กๆอ่ะจำได้ว่าเป็นคนมุ่งมั่นแล้วก็ขยันเว้ยแต่ในความที่เรายังไม่ได้เจอวิธีที่ถูกต้องอ่ะเรายังยัง explore อยู่อ่ะก็มุ่งวิธีที่ผิดไปอยู่นานมากเหมือนกันนะเหมือนเขาว่าอะไรดีเราก็แบบลองทำดูเหมือนแบบเนี่ยพี่รุ่นพี่คนเนี้ยที่พ่อเขารู้จักเขาได้ที่หนึ่งของประเทศนะอ่านเราเอา
อืม ทำทำท
short note เขามาดูไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่มันจะมีมีอะไรประมาณอย่างเงี้ยให้เราเข้ามาแล้วเราลองแบบลอกตามเขาดูหรือว่าแบบเขาว่ากันว่าเรียนแบบนี้แล้วมัน
ำอืม อืม
work อ่ะเราอ่านอาจอาจจะไปฟังอะไรมาแล้วก็ลองมาจดตามแล้วก็ทำอยู่เป็นแบบระยะหนึ่งเลย
อืม อืม
อะไรที่มันไม่ work อ่ะมันก็คืนหายไปหมดเลย <laughs> อืม
จะบอกว่าเสียเวลาก็ก็ได้
ก็มีโซนที่เสียเวลาไปแบบเปล่าประโยชน์อะเยอะมากเหมือนแบบเรียนผิด
อืม
อืม แต่พี่ก็ชอบที่ว่าเพราะเราได้ลองสิ่งที่ถูกมา เอ้ยผิดผิดมา เวลาเรามาเจอสิ่งที่ถูกอะเรามั่นใจว่าแบบว่าแบบเออ
มันใช่
อันนี้มันเข้ากับเราหรือว่าแบบเอ้ยนี่มัน work จริงๆว่ะ
อืม อืม
มันจะเป็นการเหมือนแบบ explore มาอย่าง complex แล้วก็ก็ก็คือมั่นใจอะอืม
อืม และนอกจากเป็นคนที่ควรจะมีพื้นฐานในระดับหนึ่งแล้วถึงเหมาะกับการอ่านเอง
อืม
น้องควรจะมี critical thinking ด้วย
เออ พี่ว่าจริงๆ critical thinking อะมันเป็นอะไรที่ทุกคนอะมีได้อยู่แล้วเว้ย
อธิบายเพิ่มเติมหนึ่งเผื่อน้องอาจจะไม่เข้าใจคำนี้
อืม คิดวิเคราะห์
อ่ะ
เออ การคิดวิเคราะห์อะคือเวลาเวลาพี่เป็นครูสอนในห้องอะคนที่คิดวิเคราะห์เก่งๆ หรือเขาชอบคิดแต่มันจะมีคนประเภทที่ชอบคิดอะ
อืม
มันจะคิดละเอียด แล้วก็เหมือนแบบ
คิดลึก
เออ มันเป็น thinker อะเข้าใจใช่ปะมันจะมีการแยกว่าอันนี้ใช่เพราะอะไร อันนี้ไม่ใช่เพราะอะไร มันจะเป็นพวกคิดเรื่อง
อืม
why เรื่อง how ค่อนข้างเยอะเว้ยเหมือนแบบวิธีนี้ไม่
อืม
work แล้วจะแก้ยังไงอันเนี้ย how เข้าใจใช่ปะเออหรือแบบข้อนี้ทำผิดทำไมถึงผิด
อ่า อืม
แล้วจะทำยังไงไม่ให้มันผิดอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือมันจะต้องเป็นคนที่ชอบคิด อืม
อืม
ซึ่งไม่ใช่ทุกคนจะเป็นอย่างนั้น เออ บางคนอาจจะใช้แค่ feeling ไปเฉยๆ แล้วก็แบบอาจจะฟังฟังตามๆ แล้วก็โอเค say yes ไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคนที่อ่านเอง ยิ่งเป็นคนมี critical thinking แค่ไหนก็จะยิ่งเหมาะกับการอ่านเองมากเท่านั้นเพราะว่ามันจะสามารถวิเคราะห์ตัวเองได้ว่าข้อนี้ตอบผิด
อืม เออเพราะอะไร
เพราะอะไรทำยังไงดีในครั้งต่อไปอืม
อืม มันจะทำให้พัฒนาได้เร็วกว่าเนาะอืม
ใช่ แต่พี่มองว่า critical thinking ก็เป็น skill ที่ต้องต้องฝึกอะนะเออ
ทุกคนควรจะมีไม่ว่าน้องจะอ่านเองหรือไม่อ่านเองก็ตาม
พี่ว่าตอนเด็กๆ critical thinking พี่ก็ไม่ได้แบบเป๊ะปังขนาดนั้น เพราะว่าเราเรียนโรงเรียนไทยมา แล้วโรงเรียนไทยอาจารย์เขาไม่ได้ปลูกฝังให้เรารู้จักคิดอะเขายัดอย่างเดียวนึกออกใช่ปะแต่ว่าในความที่แบบก็เราลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆ
ท่อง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 
เวลาเราฟังอะไรว่าว่าดีเราก็ลองทำตาม แล้วพอไปนานๆไม่ work เราก็เปลี่ยนใหม่ไง ฉะนั้น critical thinking มันค่อยๆค่อยๆสร้างหรือค่อยๆ foster ได้ แต่ว่าถ้าณตอนไหนที่สมมติเรายังเหลือเวลาน้อยอะพี่ว่าบางทีถ้าไปติวอะเราอาจจะได้รับ thinking ที่เขาแบบคิดมาแล้วอะเออ
เขาคิดมาแล้วคือไม่ต้องวิเคราะห์เอง
ช่วยช่วยเรา critical thinking แทนเราได้ในในหลาย
อืม
ๆ จุดก็จะประหยัดเวลาได้
แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการอ่านเองก็คือบางทีเราไปตาม speed ตัวเองได้เนาะบางทีไปติวจังหวะการเรียนหรือจังหวะการสอนของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเออ
อืม เออ ไม่เท่ากันใช
ตรง่ นี้เอาช้าไปเราเร็วไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าอ่านเองน้องก็ไปตามเพสตัวเองได้เลย
อืม ไปตามใช่มันสบายใจ
อืม
แต่มันก็จะเหมาะกับคนที่เหลือเวลาเยอะไง
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าไปตาม pace ตัวเอง
แล้วเพสช้าจะเหลือเวลาเดือนนึงอันนี้ก็จะไม่ทันแล้ว
เออมันมันก็จะไม่ทันใช
เออ่ สุดท้ายที่คิดว่าน้องถ้าน้องอยากจะอ่านเองคือน้องต้องมีวินัย
อืม ใช
สำคัญมากแต่เชื่อว่าถ้า
่
น้องอยากอ่านเองน้องน่าจะ
อืม คือพี่
เป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วหรือเปล่า
พี่มองว่าวินัยมันไม่ว่าจะติวหรืออ่านเองมันก็ต้องมีอ่ะคือหมายถึงว่าไปติวน้องก็ต้องมีวินัยไปติวหรือเปล่าใช่ปะอ่านเองก็ต้องมีวินัย
อืม แต่บางทีเวลามีคนมาจ้ำจี้จ้ำไชหรือว่าแบบมีเออมันต้องไป
มันต้องไปอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่งั้นมันเสียตังค์เปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ
เออมันก็อาจจะช่วย
อืม
บูสต์ตรงนี้ขึ้นมาได้นิดนึงแต่แบบ
เออถ้าเป็นคนมีวินัยอยู่แล้วอ่านเองก็จะดีมากๆอืม
อืม ทีนี้เราขอมาดูสิ่งที่ควรระวัง
อืม
ในการถ้าน้องเลือกที่จะอ่านเองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
หรือว่าอ่านเอง
อืม
อย่างแรกสุดคือต้องเลือกแหล่งการเรียนรู้
อืม
ที่ดีและถูกต้อง เพราะว่าปัจจุบันนี้โอ้โหหนังสือมีเป็นล้านเล่มในอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
อืม มันกระจัดกระจายเนาะ
ใช่ แล้วกระจัดกระจายไม่พอคือไม่ใช่ว่าทุกเล่มหรือทุกเว็บมันจะถูกนะ
อืม
เพราะว่าบางทีเราเราก็หาข้อมูลเวลาเราสอนใช่ปะ
ใช่
เอาเว็บนี้ผิด
คือพี่ว่าที่ต้องระวังอย่างหนึ่งอะยุคนี้มี
คือแบบ
เอ ไอ ChatGPT
อืม
พี่อะลองเอา ChatGPT มาลองทำการบ้านมาลองตรวจการบ้านเด็กถ้ากับ ielts ก็จะดีบ้างในแง่ว่าแบบมันตรวจ grammar ให้เราได้ตรวจในที่นี้คือมันแก้ให้เราอะเสร็จสรรพเรียบร้อยใช่ปะ
คือ grammar ChatGPT ค่อนข้างเชื่อถือได้
เออเพราะมันภาษาอังกฤษมันเป๊ะอะ
กฎมันมีกฎ
ใช่แต่ว่าเรื่องของการให้คะแนนจาก
เออ
ChatGPT ไม่ตรงเลยนะคือแบบ
พูดถึงการให้คะแนน ielts Writing
ใช่สมมุติแบบเพสแปะลงไปว่าอันเนี้ยได้คะแนนเท่าไหร่แล้วอธิบายมาหน่อยว่าทำไมแต่ละอันได้เท่านี้อะไรเงี้ย ChatGPT ให้คะแนนไม่ตรงกับของจริงเลยอืมแล้วพี่ก็เคยพยายามเหมือนแบบให้ ChatGPT เขียน essay ว่าแบบจงเขียนแบบคนที่ได้ หกจุดห้า มันทำไม่ไม่ตรงเลยเว้ยมันเขียนไปเป็นแบบ
อืม
เจ็ดจุดห้า ขึ้นอ่ะเออ
ยากเกิน
แล้วเวลาบอกว่าให้มันให้มันโทนให้มันง่ายลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนี่อันนี้ยากไปแล้ว
อ่า
มันก็ง่ายเป็นแบบ informal แบบ ห้าจุดห้า ไปเลยคือแบบว่ามันปรับระดับไม่เก่งทีอืมอันนี้คือพี่ซื้อ
อืม อืม
ChatGPT แบบเสียตังค์เนาะ สี่จุดศูนย์แล้วเออก็คือยังมีข้อเสียตรงนี้ฉะนั้นคะแนนเชื่อไม่ได้
อ่าอ่า อืม
แล้วก็เวลาป้อนคำสั่งให้แบบตอบตอบข้อไหน A B C D ตอบผิดมี เวลาบอกว่าให้ generate แบบฝึกหัดภาษาอังกฤษตอบผิดบ่อย
อ่าแปลว่าก็อย่างที่เขาบอกว่ามันยังไม่ได้เชื่อได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม เออมันเออยังเชื่อไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถามว่าข้อดีมีไหม
มี
มีอืมแล้วก็อีก
คือต้องรู้ว่ามันมี limit อยู่ที่ตรงไหนถ้าจะใช้เนาะ
ใช่ใช่ก็อาจจะใช้ให้ถูกวิธีแล้วกันแล้วก็หวังว่ามันก็จะพัฒนาขึ้นสาธุ
ต้องระวัง อืม
แล้ว ChatGPT มันก็จะไม่สามารถเน้นได้เหมือนคนอ่ะหมายถึงว่าเวลาเป็นคนเราจะสามารถบอกได้ว่าข้อผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดของเราที่ต้องแก้คืออะไร
grammar คำศัพท์
เออ
logic ความคิด
ใช่ ChatGPT มันมันไม่เหมือนคนอ่ะ
อ่า
คิดวิเคราะห์มันยังไม่เท่า
อืม
มันอาจจะแก้ได้ทุกอย่างทุกตรงแต่ว่าเราที่เป็นเด็กนักเรียนบางทีเราอยากต้องการรู้อะแล้วที่ที่มันผิด
ต้องพัฒนาตรงไหน
หนักที่สุดคืออะไรอะไรเงี้ยมันมันไม่เหมือนครูสอนมันยังสู้ไม่ได้อืม
อ่า อืม อืม ก็ limitation ของ ChatGPT
เออเลือกเลือกแหล่งให้ดีพวกเรื่องหนังสืออะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเพราะว่าเป็นครูที่ทำหนังสือเองค่อนข้างเยอะแต่ว่าหนังสือของเราไม่ได้มีขายเนาะอืมก็จะค่อนข้างรู้ cost ของการทำหนังสือว่าการทำให้ดีมันต้องผ่านอะไรมาบ้างอืมฉะนั้นพวกเจ้าฝรั่งหลายๆเจ้าก็ไม่ได้เชื่อได้ทั้งหมดนะเออ
ใช่ หนังสือสมมติว่าข้อสอบ SAT อย่างเงี้ยโอ้โหสำนักพิมพ์ของฝรั่งก็มีเป็นสิบอัน
ความยากง่ายไม่เหมือนของจริงเออ
ไม่เหมือนแล้วบางอันก็คือยากเวอร์ยากเวอร์มันไม่ได้แปลว่าดีนะเพราะบางทีมันไม่ได้ออกแบบนั้น
ใช่ อืม
ง่ายเกินก็ไม่ดี
แล้วจริงๆมันจะหนักมากกับภาษาอังกฤษที่ว่า logic มันไม่ตรงอ่ะ
แล้วอันเนี้ยถ้าไม่เชี่ยวชาญจริงๆบางทีไม่รู้คือทำไปแล้วไม่รู้ว่าเนี่ยคือไม่ตรงแนว
ใช่เออ คือแบบเวลาเราเจอข้อนี้เราก็จะบอกเลยว่าแบบข้อนี้ยากเกินไปหรือข้อนี้ไม่ตรงอย่าไปใส่ใจอะไรเงี้ยคือมันไม่ออกแบบนี้อืมก็เป็นความเสี่ยงของการอ่านเองที่อย่างที่บอกว่ามันอาจจะต้องเสียเวลาเพื่อเก็บคลังนิดนึงก่อนจนรู้ว่าของจริงมันเป็นยังไงแล้วก็ต้องมีคิดวิเคราะห์ด้วยว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิดอืมต้องฝึก
อืมอืม อืม ระวัง เออ อืม แต่สิ่งที่น้องเลือกได้แน่ๆก็คือน้องไปเลือกแบบที่มันเป็น official
เออ
เช่นถ้าน้องจะสอบ ielts ก็ Cambridge
Cambridge เลยใช่
ถ้าน้องจะสอบ SAT ก็ College Board อันนี้ก็คือเชื่อถือได้แนวตรงแน่
ใช่ เชื่อถือได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม
อืม
โอเค
อ่ะจบการอ่านเองค่ะมีทั้งข้อดีที่จริงๆก็อยากทำให้แนะนำให้ทำได้ explore ตัวเองได้เรียนรู้มันจะได้รู้ว่าอะไรที่ถูกที่ผิดจากแบบเบสิกจริงๆอ่ะอืม
อืมแล้วถ้าน้องตั้งใจนั่นจริงๆบางทีมันอาจจะได้รู้ลึกรู้ละเอียดถ้าแบบคิดวิเคราะห์จริงๆนะเออ
ใช่ จริง อ่ะมาถึงเรื่องการติวบ้าง
ทีนี้มาดูการติวบ้าง
เราจะพยายามเป็นกลางให้
มัน อืมแล้วน้องไปตัดสินเอาเองว่าตัวเองอยากจะไปทางไหนเหมาะกับคนแบบไหนการติวแน่นอนว่าถ้าเหลือเวลาน้อยๆการติวก็ค่อนข้างจะช่วย
<laughs> เออ เร่ง
เร่งได้เร็วกว่าเยอะมากเนาะสมมุติว่าพี่สอน
เร่งได้เออเออ
SAT มายี่สิบปี
อืม
มันต้องรู้ทุกอย่างครอบคลุมและรู้อะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญตรงไหนต้องเน้นตรงไหนไม่ต้องเน้นตรงนี้ช่างหัวมันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะบอกน้องได้เลย
ใช่ อืม อืม อืมเหมาะกับคนที่เหลือเหลือเวลาน้อยแล้วก็พื้นฐานอาจจะไม่ดีเออ
เหลือเวลาน้อย ไม่ดีเออเออการที่พื้นฐานไม่ดีเราเริ่มอ่านเองจริงๆมันได้แต่มันเหนื่อยมากนะ
ส่วนตัวเวลาเจอคนที่พื้นฐานแบบอ่อนมากๆอ่ะพี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่พื้นฐานเขาที่ผิดแต่มันคือวิธีการเรียนของเขามันยังผิดอยู่เว้ยอืม
อืม
ฉะนั้นแบบถ้าเราไม่ได้เจอวิธีการเรียนที่ถูกต้องเข้าไปช่วยเสริมอ่ะบางทีหาหาวิธีที่ถูกต้องเองมันใช้เวลาเป็นปีอ่ะ
เหมือนแบบต้องคลำสุดๆเออเออเข้าใจ
อืม เออคือเหมือนมันเล็งอะไรไม่ถูกเลยเข้าใจใช่ปะ ฉะนั้นพี่มองว่าถ้าเราพื้นฐานน้อยมากๆเรียนจะดีกว่าแต่ก็เข้าใจอีกนะว่าการที่เราพื้นฐานไม่ดีหลายๆคนก็มาจากว่าเพราะว่าพ่อแม่ไม่ได้มี
เออ
support เรื่องนี้ให้เยอะอะเออยุคนี้จริงๆมันได้เปรียบกว่ายุคที่แล้วมากเพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันมี ChatGPT มันมา
อืม อืมอืมอืม ใช่ ใช่
แล้วก็เนี่ยเรากำลังฟังคลิปจากพี่ๆอยู่มันฟรีใช่ไหมเออ
แหล่งเรียนรู้ออนไลน์ก็มีมากมาย
แน่นอนว่าของฟรีอ่ะมันก็ย่อมอาจจะไม่ได้สู้ของเสียตังค์แต่ว่าเราใช้คิดวิเคราะห์เข้าสู้อืมอันนี้สำหรับคนที่อาจจะแบบทุนน้อยอืม
อืม อืม
แล้วก็พยายาม ค่อยๆปรับวิธีการเรียนเหมือนหาวิธีการเรียนที่เหมาะกับตัวเอง ไม่ใช่ว่าใช้วิธีไหนก็ย้ำอยู่กับอันนั้นไปเรื่อยๆอ่ะอืมมันต้องแบบคอยฟังแล้วก็คอยเรียนรู้คอยปรับเปลี่ยนนะเนาะอืม
อืม หรือบางทีเราอาจจะพื้นฐานดีอยู่แล้วแต่ว่าเราอยากจะรู้เรียนรู้เทคนิคหรือว่าเรียนรู้วิธีการเรียนใหม่ๆเพิ่มเติมการติวก็จะมาช่วยเสริมตรงนี้ได้เนาะ
อืม อืม อืมส่วนตัวพี่ซึ่งเป็นคนพื้นฐานสมมติอังกฤษดีอยู่แล้วตั้งแต่เด็กอ่ะยังชอบเรียนมากนะเพราะว่าเวลาเรียนอ่ะมันได้เห็นคนอื่นมันได้แบบเปรียบเทียบเวลาเราฟังวิธีของเขามาแล้วเรารู้สึกว่าเอออันนี้จริงว่ะอันนี้เราก็คิดอยู่แล้วเหมือนว่าหลายๆอย่างที่เราคิดมันอาจจะถูกต้องอยู่แล้วแต่ว่าพอเราฟังจากครูที่เขาแบบบอกว่ามันใช่เออเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเอออันนี้แม่งโคตรใช่เลยอืมก็จะเป็นการอย่างที่บอกเร่ง
ย้ำ อืม
speed ได้ทำให้เราค้นหาวิธีที่ถูกต้องเร็วขึ้นอืม
เร็วขึ้นและอาจจะมีวิธีหลากหลายมากกว่าที่เราจะค้นพบด้วยตัวเอง
อืม ใช่
เออแต่มันก็มีสิ่งที่ควรระวังเหมือนกัน
challenges เกี่ยวกับการติวนั่นก็คือพี่ว่ามันเหมือนกับการอ่านเองอะคือการหาติวเตอร์ที่เหมาะกับเราเข้ากับเรา
อ่า อืม
สอนเรารู้เรื่องมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้อืมเพราะพี่เองก็เคยเป็นติวเตอร์ที่ไม่เก่งนะอืมพี่รู้สึกว่าเราอะตอนสมัยเพิ่งเริ่มเป็นครูแรกๆเรารู้สึกว่าเราทำข้อสอบได้เก่งเราคะแนนสูงเราเข้าติดคณะแบบหนึ่งในสิบอืมเรารู้สึกว่าเราเก่งแต่การสอนเก่งอะคนละ
อืม อืม อืม
skill กันโดยสิ้นเชิงเว้ยเอออันนี้เป็นสิ่งที่แบบพี่เป็นครูที่
จริง
fail มานานมากๆตอนช่วงปีแรกๆที่สอนเป็นปีนะหลายปีด้วยแอบมีความแบบว่าไม่ได้สอนดีขนาดนั้น <laughs> สอนผิดในบางวิธีด้วยซ้ำไปเพราะว่าเรายังทำผิดวิธีอยู่ทำผิดวิธีมันก็อาจจะแบบเหมือนเราพัฒนาเว้ยแต่พอ
อืม
overall เป็นปีแล้วอะทำไมมันลืมวะทำไมเรียนแล้วมันแบบไม่เข้าหัว
คะแนนเท่าเดิมขึ้นมานิดนึง
อะไรอย่างเงี้ยเออมันมันมันพัฒนาแหละมันแน่นอนเรียนมันต้องพัฒนาอยู่แล้วแล้วเราก็มีความตั้งใจเนาะใช่ปะแต่มันไม่ขึ้นเท่าที่ควรหรือมันไม่ได้
อืม
speed แบบปูดปูดปาดอะเออ
อืม
ฉะนั้นก็การเลือกที่ที่เหมาะกับตัวเองบางทีอาจจะต้องมีลองผิดลองถูกนิดนึงถ้าคนที่มีทุนทรัพย์เยอะเขาอาจจะมีโอกาสตรงนี้มากกว่าเพราะว่าพี่เองก็รู้จักเหมือนน้องที่แบบเนื่องจากเขาเรียนอินเตอร์ฉะนั้นเขาก็
อืม อืม
explore ด้วยการเรียนเกือบทุกที่เลย
อืม
อืมมันก็จะได้ได้เจออะไรมากกว่าคนอื่นอ่ะอืมเหมือนการเสียเงินบางทีมันก็อย่างอย่างที่บอกมันมี
ได้อะไรกลับมา
opportunity ที่กลับมาอืมอ่ะเลือกที่ติวที่เหมาะกับตัวเองต้องใช้ critical thinking นะคะแล้วก็อันที่สองที่ต้องระวังก็คือ บางทีคนที่เลือกที่จะติวอ่ะมันจะทิ้งการอ่านเองหรือทิ้งการพึ่งตัวเองไปเลย
กะจะฝากชีวิตไว้ที่เขาเลย
เออ มีเยอะนะแล้วพี่ก็ไม่สนับสนุนอย่างยิ่ง
ถึงน้องจะเจอที่ติวที่เหมาะกับเราเขาเก่งจริงแค่ไหน่แต่ถ้ามันไม่ได้พึ่งตัวเองเลยเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้
ใช อืม ไปสุด
ไปสุดขนาดนั้นเออ่
ขนาดนั้นใช คืออันนี้ก็แล้วแต่เป้าหมายคนแหละบางคนเป้าหมายอาจจะไม่ได้สูงมากอ่ะก็มองว่าติวให้มันผ่านแล้วก็จบก็ได้อืมแต่ว่าพี่ก็จะรู้จักน้องที่แบบอ่ะเป็นเด็กหัวดีแล้วก็แบบมีพื้นฐานโอเค
อ่ะอ่ะ
ติวแล้วไปได้ไกลมากจนถึงแบบได้ทุนเต็มได้ไปต่างประเทศหรือแบบคือแบบเป็นระดับท็อปอะ
อืม อืม คือเขากะจะเก่งจริงเลยเขาไม่ได้กะจะแค่สอบผ่าน
เออ ใช่ ซึ่งก็เวลาน้องที่เรียนติดจากเราไปแล้วก็จะสัมภาษณ์ทำยังไงมีเทคนิคอะไรอะไรอย่างเงี้ยเอามาแชร์ให้น้องๆฟังไงตรงเนี้ยเป็นจุดสำคัญมากคือเขามองว่าแบบที่เรียนมันก็เป็นที่
อืม เหมือนตัวช่วย
ตัวช่วยใช่เป็นตัวบูสต์อะแต่ว่าเราก็ต้องไปเองอะอืมไม่
เออ อืมจริงๆตัวเองนะพี่ว่าสำคัญเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเอออ่ย่าคิดว่าแบบว่าเออที่เรียนพิเศษก็แบบเอาไปเลยแปดสิบหรือพึ่งตัวเองยี่สิบอะไรเงี้ยเอาอย่างน้อยๆอ่ะไม่ใช่ว่าเรียนจบปุ๊บเป็นหนังสือเก็บเข้ากระเป๋าแล้วก็ไม่อยู่มาอีกเลย
ใช อืมเกินจริงๆอืม มันจะมีน้องที่แบบว่าเออคุณพ่อคุณแม่จะ concern มากก็คือเหมือนไม่เคยทำอะไรที่บ้านเลยค่ะ
อ่า
<laughs> เรียนแค่ไหนก็คือเรียนจัดเวลาแค่นั้นเลยใช่
เรียนแค่นั้นแล้วทุกอย่างก็เก็บเข้ากรุแล้วพอมาใหม่ก็เอาจากกรุออกมาเปิดอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ่
อืม เออใช
จริงๆการพึ่งตัวเองฟังแล้วอาจจะดูแบบโอ๊ยหนักหนาสาหัสพึ่งตัวเองแต่มันไม่ใช่ไม่ได้ขนาดนั้นเนาะแค่แบบหยิบมาทวนนิดหน่อยทำการบ้านเขาสักห้าข้อไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม บ้าง เออหรือจริงๆแค่ประมาณว่าถ้าตอนเรียนอ่ะอาจจะไม่ต้องขยันอะไรขนาดนั้นแค่ตอนเรียนแล้วแบบว่ามีการทำเองบ้าง
อืม
ไม่ใช่ว่าฟังเฉลยแล้วก็แบบจดตามอย่างเดียวเข้าใจใช่ปะคือมันแค่ต้องผ่านหัวเราจริงๆอ่ะ
อืม อืม
บ้างแค่นั้นก็ถือว่าพี่ว่าพอแล้ว
ค่อนข้างจะ work มากแล้ว
ในฐานะที่พี่เป็นคนขี้เกียจพี่เข้าใจพี่ขอทำแค่นี้
อ่า
<laughs> อ่ะแล้วก็แน่นอนเรื่องของการติว challenge สุดท้ายก็คือเรื่องของราคาเว้ยอืม
อืม ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม่เติม
ใช ซึ่งพี่มองว่าเพราะพี่อยู่ในวงการนี้พี่ก็จะรู้ว่ามันก็จะมีราคาที่มาจากการตั้งราคาไปตามตลาดอย่างนั้นแหละแต่ของจริงไม่ได้ดี <laughs> เข้าใจใช่ปะอืมมันจะมีของปลอมอยู่เว้ยคือทุกอย่างในในตลาดไม่ว่าจะเป็นของกินหรือของใช้อ่ะมันจะมีของไร้คุณภาพที่ตั้งราคาแพงเว้ยอืมฉะนั้นพี่ก็อยากให้น้องจ่ายเงินอย่างคุ้มค่าหมายถึงว่าจ่ายแพงก็ควรจะได้ของให้มันรู้สึกคุ้มหน่อยอ่ะให้มันดีอ่ะเออตรงนี้ก็ต้องฝึกคิดวิเคราะห์ให้เป็นอืม
อืม ดีคุ้มกับเรา แต่เดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตโลกมันก็ค่อนข้างเปิดกว้างบางทีมันก็หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นอกจาก
เออ ใช่ใช่ก็หาข้อมูลละเอียดหน่อยแค่นั้นแหละ
นอกจากเพื่อนเราเองรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยเออหรือถ้าน้องมีเพื่อนที่ดีเขาก็คงบอก
อืม พี่ว่าคีย์ของการหาติวเตอร์ที่เหมาะกับตัวเองก็คือพูดจารู้เรื่อง อืม
สไตล์เข้ากันไหมอ่าบางทีคนชอบแบบพูดเหมือนกับศาสตราจารย์ปริญญาเอก
เออ เออเออบางคนชอบซีเรียส
ชอบซีเรียสอย่ามาขำนะเว้ยไม่ไม่ตลกอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะ เออใช่หรือบางคนชอบกดดัน
อ่า
เออ ก็จะมี
เออหรือบางคนโอ้
บางคนกดดันไม่ได้เลยกดดันแล้วเครียดเออก็จะมีใช่ถ้าเป็นสไตล์ของเรา
ไม่ไม่ได้พอกดดันปุ๊บสมองบึ้ม คิดอะไรไม่ออกเออ
เราไม่ออกนอกเรื่อง
ละอ่ะเราสาระเราจัดเต็มอยู่แล้วแต่เราไม่เครียดแบบศาสตราจารย์ปริญญาเอกใส่สูทผูกไทใส่อะไรอย่างนี้มาแบบเป๊ะๆๆอะไรอย่างนี้ไหมค่อนข้างพูดเป็นกันเอง
เออ เออ ใช่ อืม แล้วก็ แล้วก็ถ้าเป็นของเราก็จะเน้นแบบว่าสื่อการสอนแพรวๆนิดนึงเพราะว่ารู้สึกว่าการเรียนมันควรจะแบบไม่น่าเบื่อ
อืม แต่น้องหลายๆคนก็อาจจะมองจากเปลือกว่าโอ้ย InterBooster การ์ตูนปัญญาอ่อนมหกแล้วไม่ได้อยู่ปหกอะไรอย่างเงี้ย
อืม <laughs> อืมอืม
แต่ก็แค่อยากจะบอกว่ามันมันไม่ใช่แค่นั้นอืม
เออเออก็วันนี้แล้วแต่คนบางทีมองแค่เปลือกนอกบางทีมันมันไม่รู้ลึกอืมก็อาจจะต้องลองหารีวิวดูหรือถามเพื่อนที่เขาเคยเรียนแค่นั้นแหละพี่ว่าจบเลยอืม
อืม ถาม คนที่เคยเรียน โอเคก็หาสไตล์ที่เหมาะกับตัวเอง
สรุปนะคะจะอ่านเองหรือติวดีส่วนตัวเชียร์ทั้งคู่ต้องทำทั้งคู่อืม
ใช่ มันก็ต้องทั้งสองอย่างควบคู่กันไปจะติวอย่างเดียวแต่ไม่พึ่งตัวเองเลยก็อาจจะไปได้
เออ ไม่สุด
เออ
ไม่ไม่ไม่ไกลอืม
อืม หรือถ้าจะอ่านเองล้วนๆไม่ติวเลยอันนี้ก็คือถ้าเหลือเวลาแล้วมีความมุ่งมั่นแล้ววินัยคือทุกอย่างมันต้องแบบ
ก็อาจจะทำ ทำได้
มาจากตัวเองเยอะเออถ้าคิดว่าตัวเองทำตรงนั้นได้แล้วเหลือเวลาก็พุ่งไป
อืม อืม ถ้าเป็นการเจาะนิดนึงนะถ้าสมมติเป็น ielts อย่างเงี้ย
อ่าขอมาพูดเรื่อง SAT IELTS นิดนึงแล้วกันว่า
เออเพราะว่าเราสอน SAT IELTS เราก็จะรู้ดีอย่าง
อ่า
ielts ส่วนใหญ่คน
อ่านเองไหวไหม ielts
ถ้าเป็น speaking กับ writing พี่ว่าอ่านเองยากนิดนึงนะ
คือมันอ่านได้แต่พอทำเสร็จแล้วใครตรวจอันนี้คือปัญหามากกว่า
เออ ใช่ ielts มันจะเป็นข้อสอบเฉพาะที่การคิดคะแนนหรือว่าเน้นตรงไหนอะไรเงี้ยมันต้องเป็นคนที่รู้
รายละเอียดเยอะมาก IELTS
มันไม่ใช่ว่าฝรั่งทุกคนจะแบบว่าสอนได้ด้วยนะมันต้องเป็นคนที่ train มา
เอออันนี้ขอเตือนนิดนึงได้ไหมเพราะรู้สึกว่าอาจจะมีคนเข้าใจผิด
อืม อืม
หรือว่ายังไงว่าแบบอุ้ย IELTS ก็ฝรั่งเพราะมันก็ four skill นี่ก็ชีวิตฝรั่ง
ฝรั่งสามารถ train speaking เราได้เพราะว่าเขาพูดได้แต่บางทีเขาอาจจะแนะนำได้ไม่ดีขนาดนั้นว่าต้องพัฒนายังไงเพราะเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าแล้วเราไม่ได้ตรงไหนอะ
หรือบางทีฝรั่งที่ไม่ได้เชี่ยวชาญ ielts เขาก็อาจจะไม่ได้รู้ว่า
อืม
ielts speaking มีเกณฑ์อะไรบ้างแล้วมันต้องทำยังไงคะแนนมันถึงจะเป็นเท่าไหร่
ใช่ อืม ต้องเป็นคนที่รู้ดีเอางี้ละกันเนาะอืม
เออ ก็ระวังดีๆแล้วกันถ้าเราหาอาจารย์เองอืม
ใช่ แล้วก็ ChatGPT ก็อย่างที่บอกว่าอาจจะช่วยได้ใน part writing ในการพัฒนา essay ของเราแต่มันเชื่อไม่ได้ขนาดนั้น
ไม่สามารถบอกจุดเราได้ว่าเราควรจะพัฒนาตรงไหนตรงนี้ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คนอาจจะดีกว่า
ใช่ อืม มันมันเหมือนมันจะพูดออกมาได้นะแต่มันไม่ถูกอะคือพี่รู้โอเคป่ะ
เอาเป็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องใช้ ChatGPT น้องต้องระวัง
อืม
ไม่ใช่แค่กับ ielts แต่
คือพอพอต้องเข้าใจว่าพี่พยายามทำให้มันทำทำให้ได้เว้ยแบบเอ้ยช่วยมาบอกหน่อยสิ
ข้อมูลมันแบบ สั่งแล้วสั่งอีก
ใช่สั่งแล้วสั่งอีก
พร้อมแล้วพร้อมอีก
เออก็คือมันไม่ได้ใช่
ไม่ work เออ
อ่ะถ้าเป็นเรื่องของ SAT เราทั้งคู่เห็นตรงกันว่าถ้าอ่านเองอ่ะสิ่งที่ต้องระวังก็คือบางทีเฉลยอ่ะเวลาอ่านเองหนังสือมันชอบเขียนเฉลยแบบฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> เออ
เอาขอพูดของเลขก่อนละกันเนาะจริงๆเลขคิดว่าถ้าน้องพื้นฐานอะค่อนข้างโอเคบางทีอ่านเองมันได้เพราะว่า SAT Math มันอาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้นสำหรับน้องที่ได้
มันได้เออ อืม
สี่จุดศูนย์ศูนย์ ที่โรงเรียน math
เออ
เลข
เลขวิทย์อะไรเงี้ยอืม
เออยิ่งแบบอยู่ภาคไทยบางทีอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าน้องฝึกเองแล้วน้องได้แบบเจ็ดร้อย
อืม
เจ็ดร้อยห้าสิบ up พี่ว่าก็ก็อ่านเองก็ได้จริงๆมันไม่น่าจะเหลืออะไรอีกมากมายให้เรียนรู้เออ
อ่านเองเลยอืม ใช่ยกเว้นว่าอย่างที่บอกเหลือเวลาน้อยจริงๆแล้วอยากให้คนมาตุ๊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 ให้อืม
เออนอกจากแบบอยากได้เทคนิคเอาแปดร้อยเต็มเท่านั้นอะไรเงี้ยแต่ถ้าพื้นไม่ดีเนี่ยอ่านเลขเองยากนะ
อืม อืม
คือเลขมันไม่ใช่ภาษาที่แบบภาษาไทยเข้าใจป่ะมันไม่ใช่อ่านภาษาไทยแล้วจะเข้าใจ
แปลเอาเออ มันคือวิธีทำอ่ะ
ใช่แล้วมันเป็นแบบกระบวนการคิดบางทีอ่านหนังสือเขาไม่ได้อธิบายกระบวนการคิด
เออ เขาให้เขาให้มาเป็นเลขเลยว่าขั้นตอนนี้
ให้เข้าใจขนาดนั้น เขาบอกว่าอ่ะก็อย่างนี้เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็ก็อย่างนี้ไงแล้วบางทีเราแค่จากสองบรรทัดเรางงแล้วจากอันนี้มาตรงนี้ได้ยังไง่อะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าข้อยากอ่ะมันก็จะยิ่งแบบ
ใช อืม อืม
ซับซ้อนคือน้องลองจินตนาการว่าระหว่างมีคนมาอธิบายขั้นตอนการทำเลขให้กับอ่านเฉลย
ที่เป็น text เลขอ่ะอืม
ที่เป็น text ล้วนๆอ่ะฉันเองเนี่ยฉันยังไม่ค่อยชอบอ่านเฉลยแบบนั้นเลยเพราะรู้สึกแบบหนึ่งคือเสียเวลามากสองอ่านจบแล้วงงอยู่ดี
เออ อืมอืม อืม อืม
<laughs> เออก็ระวังตรงนี้แล้วกันถ้าจะทำ SAT Math ด้วยตัวเองอืม
อืม ส่วนอังกฤษก็เหมือนกันก็คือถ้าพื้นดีคือแน่นอนถ้าพื้นดีบางทีมันอ่านเองมันคิดวิเคราะห์เองได้
อืม
แต่ว่าถ้าเรียนมันก็อาจจะได้เทคนิคข้อสอบแล้วก็ได้คนมาชี้บอกว่าอันไหนออกบ่อยช้อยหลอกหน้าตาเป็นยังไงคือชี้มันก็จะเร็วกว่าแค่นั้นแหละ
อืม เรื่องข้อหลอกสำคัญนะใน
อืม
SAT อะเพราะว่ามันจุกจิกตรงนี้เยอะเออ
อืม ใช่อืมก็อย่างที่บอกถ้าเรียนก็จะประหยัดเวลาได้อ่ะไปทบทวน
ก็ ค้นหาตัวเองลอง ดู
critical thinking เอาเอง
ดูคลิปนี้จบก็ต้องมาวิเคราะห์ตัวเองว่าวิชานี้ฉันควรจะไปในเส้นทางไหนดี
<laughs> อืม อ่า
ควรจะแบ่งยังไงกี่เปอร์เซ็นต์เนาะเพราะยังไงก็อย่างที่บอกว่ามันน่าจะไปควบคู่กันเออ
อืม อืม
โอเคก็
ก็ขอให้เราไปสู่เป้าหมายได้ด้วยวิธีที่เหมาะกับตัวเราอืม
ทั้งสองอย่าง
ยังไงก็ตามฝาก enjoy กับการเรียนรู้ ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเรียนแล้วมันเริ่มไม่ใช่ มันเริ่มแบบทรมาน มันเริ่มไม่รู้เรื่อง ก็แปลว่าเราไปผิดทางแล้ว
ลองหาวิธีการเรียนใหม่ๆ
ลองหาวิธีใหม่ใช่
ใช่เพราะการเรียนที่แท้จริงมันต้องสนุก
ใช่
เย่
เย้